เก่านะครับอดีตกัปตันทีมของศุลกากรครับ
เฮ้ยโอ้โหครับจังหวะนี้ โอ้โหถือว่ายิงไกลจังหวะนี้
ชัยนาทฮอร์นบิลทำประตูขึ้นนำ2-1ลงหมายเลข
เล่นจังหวะทีเผลอเลยครับ จตุภูมิแก้วกลางครับสับได้ขวาจังหวะนี้
80 จตุภูมิแก้วกลาง
ไม่ใช่วันของธนงศักดิ์จริงครับวันนี้ ดูครับเสียท่าอีกแล้วครับ โดนสับไก่ลูกนี้ครับ จตุภูมิแก้วกลางครับ ดูอีกเดี๋ยวต้องดูภาพช้าเกิดอะไรขึ้นครับ คือ ยิงเนี่ยโอ้โหไกลเลยครับ เนี่ยครับ เล่นเร็วมาแล้ว แตะ1ที
ชัยนาทฮอร์นบิลได้ตัวผู้เล่น
2 แล้ว จังหวะที่3ยิงลูกนี้โอ้โหเห็นธนงศักดิ์ออกมาครับ
หมายเลข 81
โอ้ต้องยอมเลยครับ
กิติ
จังหวะนี้ธนงศักดิ์เนี่ย
หลอด
ผิดตำแหน่งไปหน่อยครับ
หมายเลข 32 นะครับเดนิส
แล้วโดนจตุภูมิเล่นงานเลยครับ
นะครับ
2-1 ครับชัยนาทฮอร์นบิล